มาอยู่ที่เดิม มาดูรู <laughs> อะไรมันอยู่ในรู อะไรมันอยู่ในรูลูก รูก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่เด็กน้อยก็ยังเพิ่งตื่นนอนมือนี่ เพิ่งตื่น ตื่นสาย ก็เดินตามปกติ วันนี้ตื่นสายมาก มีไหมต้นอะ
ไม่มีน้อยออก
ฮะ นู่นไง เดินไปอีก เดินไปข้างหน้านู่น เห็นดอกมันนู่น นู่นน่ะ เนี่ย เนี่ย นู่น นู่น นู่น
ออกมาแล้ว
ฮะ
แล้ว
ออกไหม เออ นั่น
มันไม่ออก
มาทางนี้สิ เนี่ยหนูเหยียบไปเนี่ย เนี่ยตีนน่ะ ตีนน่ะ เหยียบแล้วนี่ไงล่ะ เนี่ย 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 เห็นดอกเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ อืม นี่นี่มาตรงนี้นี่ มาตรงนี้พี่ นี่นี่มาตรงนี้ นี่ใหญ่ด้วยเนี่ย เนี่ย
ตัวไหน
เนี่ย เนี่ย เนี่ยอันใหญ่ด้วย เนี่ย อืม อันใหญ่ด้วยอันเนี้ย
ออกไป
มา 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 มาดูอันนี้อันใหญ่ด้วย นี่เด็กน้อยตื่นสาย พามาเลาะสนามเล่น เดินรีแลกซ์ สักสามสิบนาที เพิ่งตื่นวันนี้วันอาทิตย์ นี่ไงลูก กอใหญ่ๆ โอ้โห กอใหญ่จังเลย ต้นอะไร ต้นจี้หุบ มันเป็นยานั่นนะลูก ไมยราบอะ เราเอามาต้มกินได้นั่น มีอีกไหมดูสิ นู่นนู่นนู่นเยอะแยะเลย เดินไปอีกข้างหน้าน่ะ เดินไปอีกครับ นั่นไง เห็นไหมล่ะ อือตีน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  ตีนตีนนี่เนี่ยข้างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ไงเนี่ย เนี่ย โอ้วัดวัดวัดก็ไม่ดูเลยวัด เห็นไหม อืม ว้าว ว้าว อีกแล้ว เจออีกแล้ว